เฮ้ยโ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 ยสวัสดีพวก noob ทั้งหลายนะครับผมอ่ะตอนนี้เราอยู่กับช่อง NoobStar ของผมเหมือนเดิมนะครับ นี่อยู่กับเกม All Star Tower Defense X นะอ่า แล้วก็ถ้าจากดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเราจะมาสอนอะไร วันนี้จะเป็น TRIAL สอง นะครับ เป็น TRIAL ด่านที่ สอง นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขี่ลิงไปก่อน <laughs> ผมจะมาสอนลงโดยใช้แค่ สอง ตัวหลักๆนะครับผมสองตัวหลักๆที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวที่เออผมขี่อยู่ตอนนี้เลยนะ จะเป็นไททันลิงนะครับ หรือว่าซีกเยเกอร์นั่นเอง ตามหาก่อนซีกเยเกอร์อ่ะ ซีกเยเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักตัว damage หลักของเราเลย แล้วก็ตัวตีตัวตั้งตัวตีเราเลยนะ เสร็จแล้วตัวที่สองเนี่ยผมจะขอเป็นโซโลแล้วกันนะครับ โซโลรับจบทุกๆงาน <laughs> แล้วก็ตัวเงินนะครับ จริงๆก็ไม่อยากใช้โซโลเท่าไหร่แต่ว่ามันมีตัวโล่ที่ต้องเคลียร์นะ ก็เลยต้องเอามาใช้นะครับ ตัวเงินนี่เราไม่นับเนาะไม่นับว่ามันเข้ามาเนาะเพราะต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ต้องมีทุก ไอ ดี อยู่แล้วเนาะโซโลนี่ก็หาไม่ยากนะครับ ตัวระดับ สี่ ดาวเฉยๆ อ่ะ แล้วก็ตัวซิกเนี่ยผมได้อัพเป็นไอ้นี่ไปแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องอัพก็น่าจะผ่านนะนะ ขอแค่เวลเยอะๆไว้ก่อน แต่ผมอัพไปเป็นเอ่อตีซ้ำนะครับ ตีซ้ำสองอันแล้วก็ dodge โอกาสหลบ หลบ stun หลบ stun นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆก็อยากใส่อีกอันหนึ่งอะหลบ stun เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย มันจะได้ตียาวๆนะครับ อ่ะ เท่านี้ก็น่าจะโอเคผ่านเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเล่นยังไงให้ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะบอกจุดให้ ว่าเล่นตรงไหนบ้าง อ่า let's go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  โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็เดินไปข้างหลังเรือเลยนะ ข้างหลังเรือเลยนะครับ กด speed คูณสองไว้ก่อน วางปุ๊บไปเลยเริ่มเลยนะครับ วางไว้แถวๆนี้แหละ ให้มันกัน stun นะ ให้มันกัน stun วางไว้รอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะวางซีกไว้สามจุดหลักๆนะครับ เพราะมันวางได้สามตัว แต่เราขอวางตัวเงินก่อน วางตัวเงินก่อนนะ ส่วนทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าโซโลวางไว้ตรงไหนได้บ้าง ก็เอามาลงตรงนี้สบายชิวๆนะ แค่เอาซิกตัวเดียว ตัวเดียวเลยนะครับ รับจบจริงๆตัวนี้สำหรับด่าน TRIAL สองนะครับ ใครอยากปั้นก็ปั้นนะ หรือใครไม่อยากปั้นก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะ โอเค มา วางกันต่อนะครับ วางกันต่อกด up ไป อ่ะพอวางตันแล้วนะครับ กด up ไปหนึ่งขั้นพอนะครับ up นี้ไปหนึ่งขั้น จริงๆต้อง up สองขั้นนะ up ถึงขั้นพันห้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา up ถึงขั้นพันห้านิดนึง ต้องรอ wave ผมไม่มีคูณสามนะทุกคน ยังไงก็ <laughs> ฝากกดไลค์ให้ผมทีนะ เพื่อให้ผมแบบได้ซื้อคูณสามกับเขาสักที อ่ะพอ up ถึงขั้นพันห้าแล้วนะครับ บ้านหลังแรกก็วางซีไว้เลยนะ ตรงกลางตรงนี้นะครับป้าบ อันนี้วางไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยววางเราวางอีกสองตัวนะ เหลือวางอีกสองตัว ก็อยากจะไอ้นี่ไว้นิดนึง เดี๋ยววางตัวที่สองก่อนนะครับ แล้วค่อยวางตัวที่สาม ตัวที่สองก่อนแล้วอัพเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรอเงินรอเงิน ป้าบโอเค วางไว้ตรงนี้นะฝั่งขวาป้าบขอเน้นเป็นฝั่งขวาไว้ก่อนนะครับฝั่งซ้ายไม่เท่าไหร่เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยจะมีตัววิ่งมานะ จะเป็นตัววิ่งมานะครับเดี๋ยวเราอัพบ้านก่อนอัพบ้านหลังแรกให้ตันก่อนนะครับ ยังไงก็ตาม ถ้าอัพบ้านหลังแรกตันได้ก็สบายละน่าจะสบายขึ้นแล้วครับ อ่ะ วางไปยาวๆป้าบป้าบ อือหือตัวนี้จะไหวหรือเปล่าวะ น่าจะไหวนะครับ กดอัพไปอัพไปเดี๋ยวพอเงินถึงปุ๊บเราก็จะวางเป็นตัวที่สามแล้วนะครับ พออัพบ้านหลังแรกตันนะวางตัวที่สามได้เลยนะครับวางไว้ตรงนี้นะทุกคนด้านหลังตัวนี้ ฟึบขยับออกมานิดนึงเพื่อให้มันตีถึงบอสนะครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ตีบอสตัวนี้ตีมอนรอบวงนี้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ตีวงนี้นะครับมันจะกินระยะค่อนข้างกว้างมากๆให้มันกว้างมากๆอ่ะเสร็จแล้วเนี่ย พอเราอัพเสร็จแล้วใช่ป่ะเอาอัพอัพอัพ อัพซีก่อนอัพซีก่อนสักสองขั้นนะสองขั้นไปอ่ะสักสองตัวไป แล้วก็อัพบ้านต่อนะครับ อัพบ้านต่อใน wave เจ็ดนี้นะครับตัวลิงเราต้องอัพสองขั้นแล้วสองตัวนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูกกมานะก็ระวังไว้ดีๆนะครับว่าจะไม่ผ่านเอานะ อ่ะกดอัพบ้านไป บ้าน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 นะครับกดเลือกอันแรกเหมือนเดิมบ้าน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  พอเสร็จแล้วนะสังเกตดีๆนะครับตัวโล่น่าจะมาละพอตัวโล่มาเนี่ยเราวางโซโลไว้ตรงนู้นเลยครับ โซโลอ้าววางไม่ได้วางใหม่ฮึบ ฮึบโอเคแล้วก็วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันโซโล อ่าเป็นไงกันโล่กันโล่ เดี๋ยวเราก็อัพบ้านต่อยาวๆครับ อัพบ้านต่อยาวๆนะฝั่งนู้นก็ยังไม่มานะถ้ามาแล้วมันจะมีลูกไฟพิเศษของ <laughs> อาคาอินุมานะ เดี๋ยวเราอัพตัวข้างหลังต่อเลยนะครับ จริงจะอัพตัวข้างหน้าให้มันเสร็จๆไปนะแต่ว่าเราเน้นกันหลังก่อนนะครับ อัพกันหลังให้ตันเลยนะทุกคน ตัวข้างหลังเนี่ยต้องตันเลยนะสองตัวนี้ต้องตันก่อนนะครับแล้วก็ตัวข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวนี้สำคัญสุดนะครับสองตัวนี้สำคัญมากๆนะใครที่ดูอยู่นะครับยังดูอยู่ถึงตอนนี้นะดูให้จบนะครับเราจะได้เล่นเป็นกัน ถ้าดูไม่จบข้ามๆข้ามๆแล้วมาถามทีหลังนี่ผมไม่เอานะ <laughs> ผมบอกเลยผมผมเครียดเครียดมากๆนะครับกับคนที่แบบว่าเออผมสอนไว้หมดแล้วแล้วก็ถามถามในสิ่งที่เนื้อหาข้างในมันก็บอกแล้วนะคือเราดูไม่จบแล้วก็กอกอกันเนี่ยเออมันจะเป็นปัญหานะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยดูจบปุ๊บเล่นเป็นปั๊บแน่นอนไม่ต้องกลัวอ่ะอัพอัพไปนะครับปึ้งโอเค แล้วก็ถ้าเงินเหลือก็อัพอัพ อัพตัวที่สองไปนะครับสองตัวนี้เป็นหลักนะ โอเคโอเค ใครที่กอมาดูถึงตอนนี้นะย้อนย้อนกลับไปด่วนๆย้อนกลับไปด่วนๆผมทำอะไรไว้นะครับไม่มีใครรู้แน่นอนนี่ ใครดูจบแล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาว่าผมดูจบนะพี่อย่างเงี้ยเออผมไม่ได้กอนะครับอย่างเงี้ย <laughs> แต่คลิปลงหนึ่งนาทีปุ๊บคอมเมนต์นี่ก็ <laughs> ก็รู้เรื่องคอมเมนต์ก่อนดู โอเคตัวนี้เดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ตันเลยนะครับ หมื่นเก้านะเหมือนฝั่งนู้นจะเริ่มมาแล้วเห็นปะเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้เริ่มมาเราอัพซีกก่อนนะครับซีกเนี่ยยิ่งเวลเยอะยิ่งดีนะทุกคนขอเวลเกินห้าสิบนะ เวลต้องเกินห้าสิบนะครับมันไม่ได้ยากมากมายนะถ้าเวลเวลเกินห้าสิบอ่ะเอาตัวเวลเกินห้าสิบอ่ะ ดูดิฝั่งนู้นอ่ะจะมันจะได้ตายไวๆนะครับ กดไปกดไปโอเคตัวโล่มาช่างมันเดี๋ยวเราอัพตัวซีกตัวนี้ต่อนะครับให้มันตีแบบระยะกว้างขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะ ตัวนี้โล่ยังติดอยู่อีกอ๋อไม่ติดแล้วก็นึกว่าโล่ยังติดอยู่ โอเค เราอัพเพื่อกันไว้นะครับ กันไว้เลยกันไว้แค่ตรงนี้เลยนะครับมันมันอันตรายมากตรงนี้ แล้วก็เรื่อง เอ เอฟ เค เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับ เอ เอฟ เค สองตัวอะไรเงี้ย ใครที่อยากดู เอ เอฟ เค นะก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ฮึบโอเคนี่อัพมาละว่าใช้แค่เนี้ยมัน เอ เอฟ เค ได้ไหมมันจะ เอ เอฟ เค ได้หรือเปล่าเพราะว่าเราแทบไม่ต้องย้ายอะไรเลยไง แล้วก็ต้องกันแค่แบบว่าตัวที่แบบ เออตัวที่ stun อะไรเงี้ยนะถ้าเราใส่ dodge มาสองอันจะดีมากๆนะครับใส่ dodge มาสักสองอัน เป็นหลบหลบหลีกนะหลบ stun นะครับจะดีมากๆโอเคอัพอัพไปอัพให้ตันเลยนะครับ อย่างเงี้ยตามตัวเราแรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ตัวเราแรงอยู่แล้วนะครับ โอ้โหตัวนี้ยังมีโล่อยู่เหรอโอเคโล่แตกโล่แตก ยังได้อยู่นะครับเน้นฝั่งขวานะโซโล่ก็เน้นฝั่งขวาหรือใครจะอัพเป็นตัวของเอเลนก็ได้นะครับเอเลนก็ดีเหมือนกันแต่ค่าวางก็จะเยอะหน่อย ค่าวางมันจะเยอะตามนะ อัพได้อึ๊บโอเคตอนนี้ต้องเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage หนักๆเลย เดี๋ยวรอดูอาคาอินุตรงนี้นะเห็นไหมตายเลย ตัวเราตีแรงมากนะครับยิ่งตีชนะธาตุด้วย ตีแรงมากๆเลย ตีลดทีหลายหลอดเลยนะครับ ปงปังปงปังไปปึ้งโอเคตัวนี้ก็ต้องตีบ่อยๆหน่อยนะครับ ต้องระวังไว้นิดนึงแล้วผมก็เลยเอาเบิ้ลมานะเอาตีเบิ้ลมา ไม่รู้มันจะตีเบิ้ลให้ไหมตรงนี้ดูนะเราดูว่ามันจะตีเบิ้ลให้ไหมปึ้งโอเคตีทีเดียว <laughs> ถ้าเบิ้ลเนี่ยมันจะตีแรงมากๆนะ แบบคูณสองอะปึ้งปึ้งเงี้ย มันจะปึ้งปึ้งเลยนะ เนี่ยโอเคเห็นไหมเห็นไหมมันขึ้น miss อะเมื่อกี้มันขึ้น miss นะแปลว่ามันตี stun ไม่โดนเว้ย ปังโอเคอ้าวโดน stun เลยเพิ่งพูดไปแท้ๆ <laughs> เราเพิ่งพูดไปแท้ๆตอนนี้อัพตันหมดแล้วนะครับรออย่างเดียวตอนนี้รออย่างเดียว ตอนนี้รอตัวนี้ตีบอสตีบอสให้ตายเราก็จะสบายละ บอสเนี่ยตัวนี้ stun ดีนะถ้ามันไม่สุ่มมาโดนเราบ่อยๆนะครับ หรือไม่ก็ตีเราตายเราตีตายก่อนจริงๆทุกคนเนี่ยเอาตัวอื่นมาช่วยก็ได้นะเอาตัวอื่นมาช่วยด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้ผมอยากแบบเอามาสองตัวมาพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับว่ามันมันไหวนะมันไหวนะครับแค่สองตัวก็ผ่าได้จริงๆจัดไปครับจัดไปปังปังปังโอเคเห็นไหมเมื่อกี้ตีสองทีเลือดลดโคตรเยอะนะ ยิ่งตีชนะธาตุนี่ตีแบบเกือบแสนเลยนะครับ เกือบแสนเลยนะ เอ้ยเฮ้ยไม่โดน stun โป้งโอเคจริงๆเอาลิงตัวนี้ขยับมาอีกหน่อยก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้ตีโดนบอสด้วย โป้งเราดูอาคาอินุเอ้ยลองดูเราดูนี่นะครับคิซารุนี่มันจะตายไหมมันจะตายไวไหมแค่นั้นแหละโอ้ดูดิตีทีเลือดลดโคตรเยอะนะ เลือดลดโคตรเยอะนะครับลิงตัวนี้ ตีถึงปะวะเอาโดน stun เลยโดน stun เลย <laughs> เอาโดน stun นี่ทำไงอะเลือดเหลือครึ่งหนึ่งโดยประมาณสิบวินะ เอาโดน stun อีกตัวเรียบร้อยตายปะเนี่ยผมผมจะแตกปะวะ ผมจะตายปะวะ ไม่น่านะนี่ขนาดโดน stun บ่อยๆเลยนะครับปังดูดิเลือดลดโคตรไวนะ แต่ว่าแบบตัวเราก็ up speed นะครับเน้น up speed เลย ป้งป้งไหวปะวะ จะไหวปะวะเนี่ย ปังคิดว่าน่าจะไหวนะ คิดว่าน่าจะไหว ตัวนี้เหลือตีทีเดียวก็ตายละปังโอเคเรียบร้อยครับตาย เรียบร้อยครับ น่าจะผ่านแล้วนะทุกคนเห็นว่าว่าผ่านนะจริงๆถ้าไม่ผ่านนี่ผมเสียหมาเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ผ่านนี่เสียหมาเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือบอสตัวเดียวตัวท้ายนะครับตัวนี้เลย เลือดเหลือนิดหน่อยเหลือหกแสนนะไม่น่ายาก เอาตีอะไรนะตีโดนตัวอะไรเอาตัวนี้มาไงเดี๋ยตัวนี้มายังไงวะ ถือปะโอเค แล้วตรงนี้ตีซ้ำปังเรียบร้อยเข้าบ้านสามตัว ก่อหาย โอเค ก่อหายไม่เป็นไรครับชิวๆนะก่อหายยังโอเค โอเคกว่าแบบบอสเข้านะครับ ปัง ตีนิดเดียวตายนิดเดียว ป้ามป้าม ปามปามเข้าไป ปาเข้าไปดิหินอะปาเข้าไป หินนิดๆหน่อยๆก็ปาเข้าไป โอ้ตรงนี้ดูดิกินวงหมดเลยนะตัวนี้คือสบายมากโอ้โหตายเรียบร้อยครับจบ จบเลยสองตัว แปดนาทีห้าสิบสามวิเป็นไง โอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากๆนะทุกคนสำหรับเซตนี้โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างใครใครที่ดูอยู่มาถึงตอนนี้นะขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่กดไลค์ให้แล้วก็กด subscribe ให้นะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบายจ้า